สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงจืดต้มจืดตั้งอ๋อหรือว่าตั้งโอเนาะค่ะ แต่ละคนอาจสิเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นเอิ้นตั้งโอ เวลาแกงจืดตั้งอ๋อนี่ก็คือสิบ่ใส่ผักลงไปรวมนะคะ บ่ใส่ผักลงไปในน้ำซุปเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ผักสุก เพราะว่าแกงแล้วเฮาให้น้ำเดือดๆแล้วเฮาจั่งค่อยมาลวกกับผักกินค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าสิเฮ็ดแบบใด แรกๆเลยก็มื้อนี้สิใส่ลูกชิ้นนะ ที่จริงว่าสิใส่เต้าหู้นำล่ะค่ะ แต่ว่า มื้อนี้บ่แกงหม้อใหญ่ค่ะ สิใส่ลูกชิ้นนำ ใส่หมูสับที่เฮาหมักไว้แหละ อันนี้เป็นหมูสับที่แบบว่าเฮาหมักใส่ ไอ้นั่นแหมใส่วุ้นเส้นใส่กระเทียมเฮาหมักใส่พริกไทย จริงๆบ่อยากแกงใส่หมูดอกค่ะ เพราะว่าแต่ว่าย้านน้ำมันบ่นัวเนาะต้มจืดมันก็ต้องมีหมูแหน่ อันนี้ใส่วุ้นเส้นแต่สับบ่ละเอียดค่ะ ใส่ลูกไอ้ กระเทียมก็เป็นจีบๆนี่แหละเฮาเอามาสับ ปกติสิตำเอาค่ะตำกระเทียมพริกไทย แต่ว่า ข้าวนี่บ่ตำสิให้มันมีวุ้นเส้นนำ เลยให้มันเฮ็ดให้มันมีหยาบๆนำนะคะ บ้านนี้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เวลาแกงจืดตั้งอ๋อ หรือว่าตั้งโอนะคะเขาเจ้าเอิ้นสองอย่าง เป็นต้มจืด ใส่หมูเป็นชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเพราะว่า สิเอาแบบวุ้นเส้นให้มันเป็นน้ำซุปนำ อันนี้เป็นผักตั้งอ๋อหรือว่าตั้งโอนะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจสิเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นตั้งอ๋อหรือก็ตั้งโอ บางคนสิไปเอิ้นผักขึ้นฉ่ายนะคะ ว่าเป็นตั้งโอ จริงๆนี่คือผักตั้งโอค่ะนี่มันสิเป็นยอดแบบนี้เอามาแกงจืดต้มจืดค่ะแซ่บเลยค่ะ มันสิบ่เหนียวสิเป็นยอดลักษณะแบบนี้ เพราะว่า กินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายค่ะเพิ่นพาเอิ้นแบบนี้เนาะเพิ่นเอิ้นตั้งโอเนาะ เนี่ยเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลายๆคนก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะ มันสิมีเนี่ยกินอยู่ช่วงหน้านี้ล่ะ ตั้งโอนี่มันสิมีช่วงหน้านี้ หน้าฝนนี่สิบ่มีดอกค่ะ มันสิมีช่วงหน้าหนาวเขาเจ้าสิปลูกนี่เป็นต้นลักษณะแบบนี้เอามาต้มจืด อันนี้เฮาล้างใส่ตะกร้าไว้เพื่อให้มันสะเด็ด เวลากินนี่ก็ สิเอาลงไปลวกบางคนก็ลวกบางคนเพิ่นสิตักน้ำร้อนราดไปเลยอะค่ะ กินแบบนี้ล่ะค่ะ สดๆนี่มันสิกรอบ ให้พอให้ผักมันสลดนะคะ กินแบบนั้นแหละ บ้านนี้มักมักกินเลยค่ะชอบ แกงจืดตั้งโอ๋ อันนี้น้ำซุปเราปรุงแล้วใส่คะนอเข้าไปแล้วใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วนิดนึง เพราะว่าบ่อยากใส่ซีอิ๊วขาวมากเพราะว่าซีอิ๊วขาวนี่หมักไปนำหมูแล้วค่ะเพราะว่า ซีอิ๊วขาวถ้าเราใส่มากซีอิ๊วขาวซุมื้อมันบ่มันออกสิออกดำๆน้ำซุปมันก็สิบ่ใสมันสิออกน้ำดำๆก็เลยบ่ใส่หลายสิใส่แต่ในหมูหมักไอ้ที่ลอยอยู่นี่เป็นกระเทียมเลยค่ะกระเทียมที่สับใส่กันกับหมูกับไอ้ วุ้นเส้น หมูปลาช่อนี่เราเอาลงแป๊บเดียวนี่ก็ได้แล้วก็ใส่อันผักชีต้นหอม แซ่บเด้ค่ะ ต้มจืดอันนี้นี่ ผักเป็นตะกร้าเลยบ้านนี้ถ้ากินน่ะอันนี้ยังหน่อยเด้ค่ะนี่เฮ็ดกินไปครึ่งนึงแล้วเหลือครึ่งนึงนี่ก็เลยเอามาเฮ็ด สิหอมเพราะว่าหมูเฮาหมักกระเทียมพริกไทยไว้แล้ว โรยพริกไทยต้มจืดต้องมีพริกไทยโรยไปหน่อยนึงจั่งสิแซ่บ นี่หมูเฮาหมักแบบนี้ค่ะเนี่ยหมักมันสิมีวุ้นเส้นไปนำเฮาเฮ็ดเองเด้อค่ะ บ่ได้ซื้อเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเลย สุเทียที่ตำเอากระเทียมแต่ข้าวนี้สับเอา หอมน้ำซุป รสชาติก็พอแล้วใส่ได้แล้วค่ะบ่จืด บ่จางสำหรับบ้านเฮากินแบบนี้ เนี่ยตั้งโอที่เฮาสิกินค่ะเฮาสิเอาใส่หม้อแล้วก็เอาลงมาราดตัวนี้ล่ะค่ะ เอาลงพอให้ผักมันสลด บ่ให้ผักมันสุกมากค่ะเอาส่ำนี้ นี่เอาลงส่ำนี้เอามาราดเลย แกงนี่แกงสิกินเลยเด้ค่ะสิตักนี่สิเสิร์ฟเจ้าของเองนี่แหละสิกินเลยแกงเสร็จแล้วก็สิกินเลย เป็นคนชอบกินผัก ใส่กระเทียมเยอะๆ เสร็จแล้วค่ะส่ำนี้ละแกงจืดตั้งโอ๋ ที่คนๆหลายหลายๆคนเพิ่นเอิ้นผักตั้งโอ๋นี่ล่ะค่ะคือผักตั้งโอ๋แท้จริง บางคนก็เอิ้นตั้งอ๋อบางคนก็เอิ้นตั้งโอ๋ ผักส่ำนี้กะละมังหนึ่งที่เราเอาลงไปนี่บ่พอเด้ค่ะเดี๋ยวเราสิเอาต้นสดมันโรยนำ